สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมาเปรียบเทียบสเปคของตระกูล POCO ตั้งแต่ตัว ซี หกห้า เอ็ม หก เอ็ม หก Pro เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ หก Pro แล้วก็ เอฟ หก เอฟ หก Pro นะครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มจริงครับ พี่ก็สั่งซื้อมาตามลิงก์ด้านล่างที่พี่แนบให้ผม บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณภาพกับราคาที่พี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ ซึ่งพี่ซื้อตัว ซี หกห้า มา เอ็ม หก มา เอ็ม หก Pro มา เอ็กซ์ หก หรือว่า เอฟ หก พี่ก็ซื้อมาตามลิงก์กับผมด้านล่างแหละวันนี้พี่ผมจะพูดถึงว่าเฮ้ยสเปคกับงบมันจะเป็นไงบ้าง อย่างแรกพี่จะขอพูดถึงเจ้าตัว ซี หกห้า ก่อน ซึ่งตอนนี้ราคามันก็คือประมาณ rate สามพัน ครับ ตัวแรมแปดจิกกับรอม ซึ่งพีให้ดูเลยว่าราคาปัจจุบันตอนนี้ผมของเจ้าตัวแรมแปดจิกกับรอม สองห้าหก ตอนนี้ สามพันสี่ร้อย บาทครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ทั้งแอปส้มหรือว่าแอปฟ้าครับ ราคาก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก ส่วนมากพี่ก็สั่งในแอปส้มครับ ถ้าส่วนมากมากกว่าครับ ราคาก็ไม่แตกต่างกันมาก แต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพกับราคากับประกันศูนย์ Thai พี่รู้สึกว่าคุ้มจริงครับ คือ สี่หกห้า ตัวแรมหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปด ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า ซี พี ยู มีความเร็วดีมากผมตัวนี้ Helio จี แปดสิบห้า Octa Core เล่นเกม อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรม ถือว่าสูงสุด เกม พับ จี พี่ปรับเป็นสมดุลก็ถือว่าหายห่วงผมกับตัว ซี หกห้า คุณภาพดีจริงครับ confirm เลยว่า ซี หกห้า ยังเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า body มันยังมีความสวย กล้องหลังให้มาตัวนี้คือเป็น เอ ไอ ห้าสิบ ล้าน fast charge สิบแปด วัตต์ แบตให้มา ห้าพัน สับพีถือว่าทั้งวันเพียงพอ ซึ่งพีเคยใช้งานตัว ซี หกห้า มาเป็นมือถือที่มีคุณภาพครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มจริง ต่อไปผมอัปเกรดจาก ซี หกห้า กับงบ rate สามพัน เพิ่มมาประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย ก็มาเจ้าตัวนี้ผมนี่ครับ เอ็ม หก เอ็ม หก ใช้งานดีจริงครับ ตัวนี้แรมหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปด ที่พี่ใช้งานมาตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ซึ่งราคาก็เท่ากับพี่พีซื้อมาผมนี่ครับให้ดูก่อน บางคนอาจจะไม่เชื่อครับ นี่ครับ ซึ่งว่าพีเยอะมากว่าราคาจริงไหม พีให้ดูหน้าในการสั่งซื้อเลยจริงๆ พีสั่งซื้อแล้วนะครับผม พีเลยไม่สั่งซื้ออีกนี่ครับ คือพีกดเป็น default เลย ทั้งแอปส้มแอปฟ้าก็ราคา rate เดียวกันผมส่วนตัวเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคดีมาก หน้าจอนี่ครับ อย่างสวย Full เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว ใหญ่มากครับ หน้าจอใหญ่มาก touch กดโคตรดี touch โคตรดีครับ สีสันดีมาก แล้ว body ในการออกแบบบอกเลยว่า ดีไซน์อย่างสวยครับ ดีไซน์สวยงามจริงตัวนี้นะครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับ เผื่อใครแบบกังวลมันเป็นเครื่องศูนย์ Thai ครับ มันเป็นของตัว POCO Mall อยู่แล้ว ปลอดภัยอยู่แล้วผมในการสั่งซื้อ นี่ครับ body อย่างสวยอ่ะ ซึ่งอัปเกรดมาจากตัว ซี หกห้า เป็น เอ็ม หก ก็ถือว่าเพียงพอกับงบ สามพันหกร้อย ซี พี ยู ผม Helio จี เก้าสิบเอ็ด Octa Core ด้วยสปีรู้สึกว่าตัว Helio จี เก้าสิบเอ็ด เนี่ย ใช้งานคือดีมาก อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรมสบายครับ หน้าจอ touch ดีมาก หน้าจอชัดมาก ซึ่งอัปเกรดจากหน้าจอ เอช ดี Plus ของ ซี หกห้า มาเป็น Full เอช ดี Plus สปีรู้สึกว่าเพียงพอครับ กล้องหน้าแบบเจาะรูนะผมตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ body ด้านหลัง กล้องหลังร้อยแปดล้านบอกเลยว่ากล้องหลังที่พีใช้งานมา feeling กล้องหลังคือดีมากครับ สีสันในการถ่ายสพีเนาะรู้สึกว่ามัน skin tone ดีมากครับ ดูครับกล้อง กล้องอย่างแจ่มมากล้องแจ่มมากครับ กล้องหลังสพีนะรู้สึกว่าเพียงพอมาก ถ้าใครผมอยากอัปเกรดอีกเพิ่มไป พัน ใช่ไหมครับ ก็ไปตัว POCO เอ็ม หก Pro ครับ ตอนนี้ผมราคาที่พีเช็คล่าสุดนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้คือ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมให้ดูเลยนี่ครับ ให้ดูอีกครั้ง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่อัปเกรดจากตัวนี้คุณภาพบอกเลยว่าดีมาก ซี พี ยู ใช้ตัวที่เป็นแบบอัปเกรดเนาะ Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate หรือว่า Ultra ความเร็วเท่าบอกเลยว่าแรงมาก แรงเกือบๆจะเท่ากับตัวซีรีส์มันจะแรงกว่าตัว Helio จี เก้าสิบเก้า นิดนึงผมแต่ไม่แรงมากแต่พีนะรู้สึกว่าหน้าจอให้มาคือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ด้วย สแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอกล้องหลัง หก กล้องหลังตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ากล้องหลังคือดีมาก กล้องหลังผมตัวนี้ให้มาคือ สาม ตัว เป็นตัวฟังก์ชันที่มีตัว โอ เอส ด้วยการสั่นโดยใช้ฮาร์ดแวร์ ถือว่าดีมากผมตัวนี้ครับ หน้าจอสเปคต่างๆครับ body สวยจริงนะ ซึ่งพีใช้งานมาแล้วบอกเลยว่า POCO เอ็ม หก Pro คุ้มจริง คุ้มจริง fast charge ให้มาก็เยอะตัวนี้ หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วยสพีนะบอกเลยว่า เอ็ม หก Pro คุ้มครับ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย สพีรู้สึกคุ้มมาก คุ้มครับ เพราะว่า ซี พี ยู ก็แรงผมตัวนี้ Helio จี เก้า Ultra ครับ ถือว่าในการดีไซน์ของ body ด้านหลังแล้วก็กล้องหน้าสพีใช้มารู้สึกว่าเป็นที่ work มาก หน้าจอสู้แสงก็ดีผมตัวนี้ แล้วก็หน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ขอบจอมีความบางดีมาก ซึ่งพีชอบผมกับฟังก์ชันของเจ้าตัว POCO เอ็ม หก Pro มากนี่ครับ ถ้าใครมีงบอีกนะ อัปเกรดอีก สองพัน ครับ เพิ่มไปตัว เอ็กซ์ หก ห้า จี ซึ่งตัว POCO เอ็ม หก Pro มันจะ สี่ จี เนาะ ตัวนี้อัปเกรดเป็นตัวนี่ครับ ห้า จี ไปเลยผมกับราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมสำหรับตัวนี้ แรม สิบสอง รอม สองห้าหก ครับผมตัวนี้ ซึ่ง ซี พี ยู บอกเลยว่าแรงจริง และ body ผมโคตรสวยอ่ะ กล้องหน้าแบบเจาะรู ซึ่ง body จะมีความใกล้เคียงกับตัว เอ็ม หก Pro หน้าจอ AMOLED เช่นกันครับ บอกเลยว่าคุณสมบัติของตัวนี้คือ ซี พี ยู แรงจริงครับ ซี พี ยู ของผมตัวนี้ใช้ตัวที่เป็น ซี พี ยู แบบตัวนี่ครับ Snapdragon เจ็ด เอส นะครับผม Gen สอง ซึ่งแรงมากเล่นเกมบอกเลยว่าสบายผมตัวนี้ กล้องหลังตัวนี้ หกสี่ มี โอ ไอ เอส เหมือนกับตัว เอ็ม หก Pro แล้วก็ส่วนตัวนี้คือคือ Fast Charge หกสิบเจ็ด วัตต์ แบตให้มา ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็ใกล้เคียงผมแล้วก็หน้าจอ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED ซึ่ง ซี พี ยู บอกเลยว่าแรงจริง ซีรีส์ เจ็ด เอส นะครับผมตัวนี้ Gen สอง สปีเล่นเกม อาร์ วี ผมสูงสุดสบาย พับ จี สูงสุดสบาย Genshin Impact ปรับกลางๆก็สบายครับ บอกเลยว่าเพียงพอมาก X เอ็กซ์ หก นะผมจะอยู่ที่ตัว ห้าจี เนาะ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าอัปเกรดเป็นตัว เอ็กซ์ หก Pro สับตัวนี้ เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาท สับพีนะ เจ็ดพัน นะครับผมตัวนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่สับพีผมให้ดูกันนี่ครับราคาครับบางทีก็ราคาอาจจะมีขึ้นมีลงเนาะราคาจริงๆอาจจะมีขึ้นมีลงถ้าวันพีลงคลิปรีบไปกดในการสั่งซื้อและผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากนี่ครับสเปคคือดีมากโห ซี พี ยู อย่างแรงอ่ะ MediaTek Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra แบตให้มา ห้าพัน หน้าจอ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์โหสเปคแรงมาก คุ้มครับ เจ็ดเก้าเก้าเก้า อ่ะคุ้มมากดู body ก็สวยครับซึ่งสเปคตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานทั่วไปสบายมากเล่นเกมสบายมาก ซี พี ยู แรงจริงครับ สามตัวเหมือนกันผมกล้องหลัง หกสี่ โอ เอส เหมือนกันแบต Turbo Charge หกจุดห้าแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับแบตชาร์จเร็วคือ หกสิบเจ็ด วัตต์ เพียงพอเพียงพอกล้องหลังสามารถถ่าย สี่ เค ด้วยสปีรู้สึกว่าเพียงพอนะครับ แล้วก็ถ้ามีผมอัปเกรดอีก สองพัน เพิ่มไปตัว POCO เอฟ หก ซึ่งเป็นตัวที่พีใช้งานมาบอกเลยว่ากล้องถือว่ามีคุณภาพมาก ซี พี ยู แรงมาก Snapdragon หก เอส Gen สาม ครับ กล้องหลังตัวนี้มี โอ ไอ เอส ด้วย ดีไซน์อย่างสวยครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มจริงตัวนี้ใช้งานคือดีมาก ซึ่ง step มันจะตามราคานะครับ เพื่อนๆเราไปกดในการสั่งซื้อดูเดี๋ยวพี่จะขอเนี่ยบิงด้านล่างให้นะครับ ทางแอปส้มแอปฟ้าผมกดสั่งซื้อ ถ้าผมถ้าอัปเกรดเวอร์ชันสูงสุดไปเลยนี่ครับ ก็ไปตัว POCO เอฟ หก Pro ครับ ตอนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงสำหรับพีนะในการใช้งานครับ นี่แหละผมที่พีมาสรุปให้ฟังว่ามันเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีของตระกูล POCO ผมหรือว่าตัว Redmi Note สิบสาม พี่ก็ใช้ แล้วก็พี่ผมอีกรุ่นหนึ่งพี่อยากแนะนำเลยเจ้าตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี พีผมจะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับราคา สี่พัน ไม่เกิน ห้าพัน ครับ ตัวนั้นคุ้มจริง ซี พี ยู Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ห้าจี Body สวย Redmi สิบเอ็ด ห้าจี หรือว่าตัวเดียวมีนะครับผม สิบเอ็ด ห้าจี ถือว่าคุ้ม Redmi Note สิบสาม ก็คุ้มครับวันสมัยนี้ผมพีก็มาสรุปว่า เฮ้ย ตัว ซี หกห้า อัปเกรดมาตัว เอ็ม หก เอ็ม หก Pro เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ หก Pro แล้วก็ เอฟ หก เอฟ หก Pro นี่ครับผมก็ถือว่าคุ้มครับ และที่ผมเปิดตัวล่าสุดคือ Xiaomi สิบสี่ ที ครับผมตัวนี้ ซึ่งราคาตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นสามพัน แถมตัวหูฟังแถมตัวหัวชาร์จผมจะขอเนี่ยลิงก์หน้าการสั่งซื้อผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อีกตัวนะที่รู้สึกว่า เฮ้ย งบ สองพัน ที่คนถามมาเยอะมากผมนี่ครับ ตัวนี้คือโอเคมากสำหรับพีนะครับผมนี่ครับ ตัว Tecno Spark Go หนึ่ง งบ สองพัน กว่าบาท ถือว่าใช้งานดีมากครับผมให้ดูบอร์ด body นี่ครับ ถือว่าโอเคมากผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Infinix Smart เก้า ก็ถือว่าใช้งานดีครับ นี่แหละผมเบียร์พี่จะขอเนี่ยลิงก์ต่างๆครับผมใต้คลิปนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ